แค่นี้เนี่ยต้องบอกว่าก็พร้อมที่จะ เอาไปแกงแล้วนะครับ
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำครับระหว่างทำเดี๋ยวผมจะอธิบายส่วนผสมไปด้วยนะครับ ครกนี้คือแบบ100 ปีนะครับเก่ามากนี่ตาของมัน ใช้ตั้งแต่ยาวๆจนแบบ ทู่แล้วอะ พอมาถึงผมก็แบบทู่แล้วแต่วันนี้คงจะไม่ได้ใช้สากนี้นะครับเดี๋ยว ใช้สากยาว จริงๆของมันเองจะยาวกว่านี้นะครับแล้วก็ใหญ่นะตัวแรกนะครับที่ต้องใส่ลงไปนะครับก็จะเป็น ตัว ลูกผักชีนะครับกับยี่หร่าคั่วนะครับ คั่วให้มันมีกลิ่นหอมนะครับใส่ลงไปแล้วก็ บดนะครับ ให้ได้แบบว่า กลิ่นหอมนะครับ จากนั้นนะครับผมจะใส่กระเทียมนะครับแค่1กลีบนะครับ สูตรอื่นใส่ไม่ใส่ไม่รู้นะครับแต่สูตรที่บ้านผมเนี่ยจะใส่นะครับแต่ใส่แค่1กลีบเท่านั้นนะครับ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ บางท่านตำพริกแกงเขียวหวานก็อาจจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยขมิ้นนะครับเนี่ยแง่งเล็กๆนะครับ ใส่ขมิ้นเพื่ออะไรเพื่อให้มัน ทำให้สีของพริกแกงเขียวหวานนะครับมีความสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่เขียวจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่พริก เขียวอย่างเดียวเนี่ยเวลาตำออกมาแล้วครับ สีมันจะคล้ำๆนิดนึงนะครับ เราใส่ขมิ้นลงไปเพื่อช่วยให้สีมันสว่างขึ้นแล้วก็ดูน่ารับประทานนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยรากผักชีนะครับ ค่อยๆตำนะครับค่อยๆตำไปทีละอย่างนะครับ รากผักชีจะซอยก่อนก็ได้นะครับ พอทุกอย่างเริ่มละเอียดนะครับ ผมจะใส่ ข่ากับตะไคร้ซอยนะครับลงไปนะ เดี๋ยวอัตราส่วนนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ ใน description หรือว่าคำอธิบายคลิปอีกทีนะครับ ก็ตามไปดูกันได้นะครับ ทุกอย่างนะครับซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆไว้ก่อนนะครับ การซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็ จะทำให้เราตำได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้อง ตำนานนะครับ หรืออีกวิธีลัดนะครับ วันนี้บอกให้เลยก็คือ นำ พวกเนี้ย ไปปั่นก่อนนะครับแล้วค่อยนำมาตำก็ได้นะ แต่วันนี้คือมาตำให้ดูนะครับ การตำเครื่องแกงผมบอกเลยนะครับ ว่าต้องใช้เวลาค่อนข้าง นานพอสมควรนะครับ นะ ถ้าใครรีบนะครับ แนะนำซื้อสำเร็จนะครับนะ แต่ข้อดีของการตำแบบเนี้ย แน่นอนว่าตำปุ๊บใช้เลยนะครับ จะได้ความหอมแล้วก็สดชื่นนะครับ อร่อยมากกว่านะครับ ที่สำคัญนะครับ เราตำเองจะได้แบบว่า ถึงเครื่องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะตำ ตะไคร้กับข่าให้แหลกก่อนครับ พอตำข่าตะไคร้จนเริ่มแหลกนะครับ ผมจะเติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ เกลือไม่ต้องเติมเยอะนะครับ แล้วใส่ลงไปตำ พอข่ากับตะไคร้เริ่มแหลกนะครับ เดี๋ยวเราจะเติม พริกนะครับ เริ่มจากผมจะใส่พริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ แล้วก็ พริกจินดานะครับ สีเขียวนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูเนี่ยเน้นสีเขียวนะครับ แต่ว่าให้ติดสีแดง สีส้ม นิดหน่อยนะครับ นิดเดียวนะครับ ประมาณ แบบว่า 10% นะครับ เพื่อที่เราตำมาเนี่ยสีแดงมันจะช่วยขับสีให้สีแบบว่าพริกแกงมันสวยขึ้นนะครับ ก็ดูน่ากินนะครับ แล้วก็ ตำรวมกันนะครับ อ๋อลืม อันนี้ ใส่ผิวมะกรูดไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ ตำรวมกันนะครับ จนพริกนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับแหลกดีนะครับ หลังจากตำไปสักพักนะครับ ดูเนื้อนะครับ มันจะเริ่มแบบว่า เริ่มเนียนขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะใส่หอมแดงซอยนะครับลงไป แล้วก็ นี่เคล็ดลับสำคัญนะครับ ถ้าคนโบราณจริงจะรู้จักนะ บ้านผมก็จะเรียกว่าเนียนนะครับทำจากกาบหมากเนี่ยเอาไว้ แซะๆแบบครกอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม ก่อนใช้ก็นำไปแบบว่าแช่น้ำก่อนนะครับ นี่เห็นไหมปาดปุ๊บเนียนเลยเขาถึงเรียกว่า เนียนนะครับ จากนั้นเราก็ตำต่อนะครับ จริงๆ ตัวพริกแกงเขียวหวาน สูตรที่บ้านผมเนี่ยคือแบบว่าจะ ไม่แบบว่าให้มัน แหลกถึงกับแบบว่าเหมือนเราปั่นขนาดนั้นนะครับ ให้มันแบบว่าหยาบๆพอมี พริก ให้เห็นบ้างนะครับนิดเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่หยาบจนเกินไปนะครับ เนี่ยเราจะสังเกตว่าสีมันจะแบบว่า ค่อนข้างเขียวนะครับ สวยงามมากๆ แบบว่า สว่างสว่างเดี๋ยวพออย่างเงี้ยสีมันออกเขียวนะครับจะเข้มนิดนึง แต่พอเวลาเราไปแกงนะครับ ใส่กะทินะครับ สีของแกงเขียวหวานเนี่ย มันก็จะอ่อนลงนะครับ เพราะว่ากะทิมันจะมีสีขาวใช่ไหมครับทำให้ พริกแกงหรือว่าแกงเขียวหวานของเราเนี่ยมีความ สวยน่ากินนะครับ หลังจากที่เรา ตำหอมแดงนะครับ จนมันเริ่มละเอียดนะครับ ผมก็จะใส่กะปินะครับ กะปินี้ผมเลือกใช้เป็นกะปิอย่างดีนะครับ นะ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ปาดนิดนึงนะครับนะ แล้วก็ ตำต่อนะครับ เดี๋ยวพอเราใส่กะปิไปเนี่ย สีของพริกแกงเขาจะมีความ เข้มขึ้นอีกนะครับ เพราะว่ากะปิของเราเนี่ยมีสีน้ำตาลใช่ไหมครับ เนี่ย พอใส่ไปเราสังเกตได้เลยว่าสีพริกแกงของเรามันจะเขียวเข้มขึ้นนะครับ นะ เดี๋ยวก็ตำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันนะครับ ระหว่างเราตำเนี่ยเราก็มองไปด้วยว่าส่วนไหนใบมันยังใหญ่อยู่เราก็ ตำเขาให้มัน บอกว่าการตำแบบนี้อร่อยกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าใช้เวลานะครับ พอสมควรนะ ตำครั้งหนึ่งก็แนะนำให้ตำเยอะหน่อยนะครับ หรือว่า หาคนมาช่วยตำนะครับ ก็จะ ช่วย ได้มากขึ้นนะครับ ไม่งั้นก็ ต้องบอกตรงว่าผมตำเนี่ยก็เมื่อยเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ เราตำจนคิดว่า มันละเอียด ดีแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่าถ้า ตาหรือยายผมเห็นนะครับ จริงๆแบบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้นะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย ต้องแบบว่า ละเอียดมากๆมากๆมากๆเลยนะครับ สีเขาจะแบบว่า เขียวนะครับ เขียวมาก คืนนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็พร้อมที่จะ เอาไปแกงแล้วนะครับ แล้วก็ ปาดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่ ถ้วยนะครับ ใส่ตู้เย็นนะครับ หรือว่าจะนำไปแกงเลยก็ได้ แต่ต้องบอกว่าพริกแกงตำเองนะครับ อาจจะเก็บได้ไม่นานเท่าพริกแกงที่เราซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแล้วก็เก็บสัก 2-3 วันก็รีบใช้ให้หมดนะครับ ก็ พร้อมที่จะ นำไปใช้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องแกงเขียวหวานผมอาจจะไม่แกงให้ดูเพราะว่าผมเคยทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ